วัดสแกงามนะครับที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อาหารอร่อยไหมครับ ใช้ได้เนาะ ผมเห็นบรรยากาศวันนี้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่จัดงานด้วยนะครับในวันนี้ครับเห็นรูปแล้วก็มีลูกโป่ง ชอบรูปเป็นพิเศษเลยครับรูปสวยมากขอบคุณมาก สวยไหมครับเนี่ยรูป แต่เสียอย่างเดียวเลยกีตาร์ผมเนี่ยไม่ได้เช็ดครับมันเลยเป็นรอย เสียดายรูปนี้มากเลย แล้วก็มีรูปที่ตอนไปงาน Channel V ด้วยอีกรูปหนึ่งที่เล่นกีตาร์โปร่ง เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ อยากจะได้เสียงดังๆหรือว่าเสียงปรบมือก็ได้สักนิดนึง เพลงนี้คือ อยากจะลองเล่นดูนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่า จะรอดหรือเปล่ายังไง ดังๆเอาเป็นคิดถึงดังๆได้ไหม บอกแล้ว เสือ โอเคได้ครับ เธออยู่แห่งไหน งั้นมองดู ขอบคุณครับ จบแล้วครับหนึ่งบทเพลงฮะ พอดีมีปัญหาทางเรื่อง sound อยู่นะครับ คน sound สองคนนะครับมีปัญหากันอยู่สองคนนะครับ